โอ้โห หมูพวง หมูพวงไม้เท่าไหร่พี่
ไม้ละยี่
ไม้ละยี่สิบ วันหนึ่งหมดกี่พวงคะ ร้อยกว่าพวง โอ้โห
คนขายดีเขา วันนี้อยู่แล้ว
อืม หมูพวง หมูพวง แล้วไข่เนี่ยพี่หมดไปแล้วเท่าไหร่หมดวันละกี่ไม้
ไข่วันละหกแผง
หกแผง โอ้โห ดูดิ นี่เลยนะ เก๋ดีนะ
ลุงสิบถุงนะ แก้ว เดี๋ยวเดินมา
อือหือ เป็นไงล่ะ โอ้โห หมูพวง พี่ขายที่นี่ตลอดเลยป่ะ ตลาดนี้ตลอดป่ะ หรือว่าวิ่งไปทั่ว
ขายตลาดนี้
ขายตลาดนี้มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ไม้ละยี่สิบครับ
มีอะไรเนี่ย พวกห่อหมกกับกับแหนมเหรอ
ครับอันนั้นแหนมหมูเสียงยาบ้ามาหมูกับห่อหมกกับไม้
โอ้ โหห่อหมูน่ะหมกหน่อไม้
ไข่เอาไม้หนึ่งนะครับ
อือหือ
ไม้หนึ่งนะ ยี่สิบบาท ร้อยแปดสิบ
ขายดี อือหือ โอ้โห เท่ดี มีข้าวจี่ด้วยเหรอพี่ เออ ต้อง ต้องครบแล้วเนาะ หมูพวง ต้องไอ้นี่ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ไข่ทรงเครื่อง แล้วก็นี่ โอ้โห โอ้โห วันหนึ่งหลายพันนะเนี่ย ดูดิ มันสวยดีตรงเนี้ยเนาะ มันตัวเก๋ตรงที่พวงนี่แหละ เป็นหมูแดดเดียวอ่ะพี่ อือหือ โอ้โห
ร้อนหลายแดดนะสองแดดก็จะแห้ง
ใช่ไง เพราะมันแดดกรุงเทพไปเนาะ ขายดี อือหือ เขาบอกว่าวันหนึ่งเป็นร้อยพวงใช่ป่ะพี่ ร้อยพวง พวงละเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบ โอ้โห วันหนึ่งนี่ แบกเงินห้าหกพันกลับบ้านแล้วนะ
ไปถูกไหมครับ
ขายขายดีนะ ขายได้เรื่อยๆนะ มองข้ามไม่ได้เลยนะ
สองไม้ ยี่สิบบาท
อืม เออเขาปรุงมาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยกินตรงนี้เลยนะ <laughs> เฮ้ยแต่ของพี่ชิ้นใหญ่อ่ะข้าวจี่อ่ะ ข้าวจี่ชิ้นใหญ่นะ
ได้หมดได้หมดเลยแค่นี้
อ๋อนี่เป็นมันเป็นนี่มัน
มีเนี่ยผมเอาสิบ
อือหือ โอเค อ่านี่เลยนะ มีเส้น อืม ยังมาขายไอเนี่ย หรือว่าทำนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
ก็ขายนี่ก็ ทำงานโรงงานนี่แหละครับ
อ๋อ แล้วขายนานแล้วเหรอเนี่ยหมูพวงเนี่ย
ขายนานแล้วครับ
อ๋อ
ลงทุนหกพันค่ะขายได้วันละพันห้า
ว่าไป <laughs> ว่าค้าร้องไห้เลย
อ๋อต้องการอธิบาย
ขาย ถ้าถ้าขายอย่างนี้แต่นี่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
โอ้โห อ๋อเขาสั่งไว้ยังไม่ได้เลย อืม
ข้าวเหนียวเจ็ด
<laughs>
ครับผม
เยอะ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 
แถมถุงทุกครั้งอ่ะ
โอ้โห
ร้อย เดี๋ยวเก็บเหมือนกัน
ซื้อไปเขาก็ติดใจกัน
ครับ
อ๋อ
ว่าแล้ว
อ๋ออันนี้เขานั่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่เขาทำมาสุกเรียบร้อย
เขานึ่งเขาอะไรสุกเรียบร้อยเอาแก้วมา
อ๋อเขานึ่งมาแล้วแค่มาเสียบไม้เฉยๆใช่ไหม
เออมาโชว์
อ๋อ มานึ่งแล้วก็
จริงๆแล้วนึ่งสุกแล้วร้อนๆเลยครับเนี่ยร้อนๆจับดูเลยร้อนๆ
อ๋อ อ๋อ เขาไอ้นี่แล้วใช่ไหมค่อยมาย่างให้มันนั่นเฉยๆเสียตลาดใช่ไหมอืม
มาแค่นี้ เอาทอนทอนเดียว แปดสิบบาท
นี่เลยรถพ่วงข้างแบบนี้
บาท ครับ
อ๋อนี่นี่ข้าวจี่
ทอนเก้าร้อยยี่สิบเก้าร้อยเปล่า
อืม
เก้าร้อยยี่สิบครับ
ดูดิมันสวยดีตรงเนี้ยเนาะ มันตัวเก๋ตรงที่พวงนี่แหละ นี่เลยนะคะ มาอุดหนุนได้นะคะพ่อค้าเขาขายหมูพวงไข่ทรงเครื่องข้าวจี่นี่เลยที่ตลาดวัดประดูนะรถหมูพวงแบบนี้นะคะเห็นแล้วเรียกได้ใช่ไหมพี่มาจอดที่นี่ประจำเลยใช่ไหม
ครับจอดทุกวันครับ
จอดทุกวันที่นี่ประจำเลยขายดิบขายดีนะคะ
โมงห้าทุ่ม
อืม กี่โมงนะ
หกโมงถึงห้าทุ่ม
หกโมงถึงห้าทุ่ม
และไม่ใช่สิบถุงนะ แก้ว เดี๋ยวเดินมา
อืมเป็นไงล่ะ โอ้โหหมูพวง